พอมันเริ่มเป็นดอกแบบนี้นี่เห็นบ่คะเป็นดอกแบบนี้เฮาก็เริ่มพ่นเลยอาทิตย์ละครั้งนะคะ นี่เห็นบ่มันสิติดให้เฮา ทุกเม็ดเลยนะคะบ่มีหล่น สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกันคือเก่านะคะบ่ได้เจอหน้ากันโดนเนาะห่างหายไปโดนนะคะมื้อนี้แม่จอยสิมาแชร์ให้สำหรับท่านที่ถามเข้ามาว่า มักพริกคือดกมากผลไม้ที่เฮาปลูกอ่ะของแม่จอยมันดกแม่จอยเฮ็ดแบบใดนะคะมื้อนี้แม่จอยสิมาแชร์ให้เนาะแต่ก่อนแม่จอยก็บ่เคยรู้จักนะคะ พอไปเบิ่งคลิปของ อีกช่องนึงอ่ะ หมากไม้เพิ่นก็ติดผลออกหลายติดหลายนะคะ ก็เลยแม่จอยก็เลยถามเพิ่นไปเพิ่นก็แนะนำมาเดี๋ยวมื้อนี้สิมาแชร์ให้เนาะเดี๋ยวแม่จอยสิพาไปเบิ่งนะคะ ข้างหลังก็คือพุทราหรือหมากกระทันเนาะ ที่ หน่วยใหญ่ๆที่แม่จอยเคยถ่ายคลิปไปนะคะ ปีนี้ดกแฮงปีแต่ก่อนนะคะ มันเป็นดอกหลายแต่ว่ามันบ่ติดมาก แต่ปีนี้นะคะแม่จอยไซตัวนี้แหละ แล้วมันติดหมากหลายนะคะ ติดดกแฮงขนาดเลยแล้วก็ออกดอกหลายพร้อมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะ นี่อันนี้คือหมาก เขาเอิ้นพันธุ์หยังนมพุทรานมสาวบ่หรือมันหยังชื่อมันหน่วยใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าตอนซื้อมากะ บ่ได้อันนั้นบ่ได้ถามเพิ่นเนาะนี่เห็นไหมคะมันสิติดหลายแล้วมันก็ออกดอกตลอดเลยนะคะ มันสิออกตลอดที่ไซส์ตัวนี้นะ ปีที่แล้วนะคะ ดอกติดดอกหลายออกดอกหลาย แต่ว่าบ่ติดผลเนาะแต่ว่าปีนี้นะคะ คิดเบิ่งเนี่ย มันติด เห็นบ่คะเนี่ยมันสิติด นะมันสิติดหลาย มันย้อนแสงเนาะ นี่เห็นบ่คะเห็นบ่ แล้วมันก็ออกดอกนะคะเฮาใส่พ่น ช่วงที่มันออกดอกแบบนี้นะคะ พอมันเริ่มเบิ่งแล้วเฮาเห็นมัน ออกดอกเป็นกำลังเป็นจุ่มๆแบบนี้เนาะนี่กำลังจุ่มๆเฮาก็เริ่มพ่นเลยนะคะแม่จอยพ่น อาทิตย์ละครั้งนะคะ เห็นบ่เนี่ย นี่มันกำลังติด แค่กระจุกนี้มันติดหมากน้อยๆจุกนึงมันติดสามหมากนี่อู้สุดยอดแล้วนะคะ โอเคแล้วเพราะว่าถ้าติดหลายกว่านี้รับรองกิ่งหักแน่นอน นี่เห็นบ่มันสิเป็นเริ่มเป็นอันน้อยๆมันสิติด ทุกกระจุกเลยนะคะ แล้วก็เห็นบ่คะ อันนั้นคือติดดอกหมดเลยเดี๋ยวออกดอกหมดเลย ทุกกิ่งทุกง่าเลยนะคะ ที่แม่จอยไซส์ตัวเนี้ย มันติดหลายอีหลี เห็นบ่คะเนี่ย มันสิติดทุกจุก เห็นบ่อันนี้จุกนี้ก็สองหน่วย อันนั้นใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่แล้วออกก่อนหมู่ ถ้าตัวใดมันออกก่อนหมู่มันเห็นบ่คะเนี่ย ติดมาเลยเนี่ยเห็นบ่จุกเนี่ย ติดมาเลย โอ้อันพุ่นก็ ติดเห็นบ่มันเป็นตุ่มๆตุ่มๆเห็นบ่คะนะ แบบมันสิติดหลายนะคะ ก็คือแม่จอยก็ ใส่ปุ๋ยธรรมดาขี้หมู ปุ๋ยหมักเอียจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทุกอย่างปกติแต่ว่าช่วงเวลาที่มันออกดอกแบบนี้นะคะ ถ้าเราปลูก บอกว่าสิเป็นพริก เดี๋ยวแม่จอยสิพาไปเบิ่งพริกเนาะบอกว่าสิเป็นพริกนะคะ เฮากับพ่นเลยทุกอาทิตย์แม่จอยพ่นทุกอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งกับตัวนี้ก็คือ แคลเซียมโบรอนเนาะเป็นแคลเซียมโบรอนลืมให้เบิ่งนะคะเนี่ยแม่จอยใช้ตัวนี้นะคะแคลเซียมโบรอน แม่จอยสั่งในลาซาด้านะคะ นี่ตัวนี้250 บาทเนาะแม่จอยสั่งนะคะ นี่เห็นบ่มันก็มีบอกอยู่แล้วหมักผลไม้ทุกอย่างนะคะ เห็นให้ติดผลดีดกนะคะ นี่บอกค่ะติดดอกกำลังออกดอกมาก็มี นี่ ตัวนี้แม่จอยวิธีการใช้เขาก็สิมีบอกในข้างขวดนะคะ มีบอกเนาะก็แล้วแต่พืชที่เราใช้นะคะก็ลองศึกษาเบิ่งนะคะทำไผซื้อมา หรือว่าไผสิเฮ็ดเองก็ได้นะ แต่ว่าขั้นตอนการเฮ็ดเองแม่จอยก็ยังบ่เคยเฮ็ดเองนะคะแม่จอยว่ามันต้องใช้หลายอย่างอ่ะมันยุ่งยากแต่ว่า ซื้อตัวนี้มาใช้มันสามารถฉีดพ่นได้เลยนะคะ นี่เห็นบ่คะติดแม่จอยบ่มีเวลาฉีดบ่มีเวลาเฮ็ดเองเนาะ นะคะแม่จอยก็สั่งตัวนี้มาใช้เลยแบบมันง่ายนะคะ มันแคลเซียมโบรอนเป็น ธาตุอาหารเสริมนะคะธาตุอาหารรอง ของพืชเนาะ พืชมันก็ต้องการทั้งหลักทั้งรองนะคะ ถ้ามีแต่หลัก อย่างเดียวมันก็บ่ได้เนาะเพราะว่าปีที่แล้วนี่นะคะ มันติดดอกหลายขึ้นนี่แหละ แต่ว่ามันบ่ติดหมากให้นะคะ อันนี้เห็นบ่คะมันสิติดทุกจุกเลยเห็นบ่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมากหุ่งนะคะ ที่แม่จอยใช้พ่น เนี่ยเห็นบ่ ที่มันแตกแหนงแตกหยาออกมานี่หน่วยมันสีงามนะคะ อันนี้แม่จอยพ่นหมากหุ่งนะเห็นบ่แม่จอยเอาพ่น นะคะ หน่วยมันสีงาม หน่วยมันสีงามใหญ่นะคะ อันนี้มันเป็นฮอลแลนด์ที่มันแตกแหนงออกมากิ่งที่มันแตกแหนงออกมา ปกติกิ่งที่มันแตกแหนงออกมา ถ้ามันแตกหลายมันสิบ่นุกมันสิบ่งามนะคะ แต่อันนี้มันลูกงามเห็นบ่ นี่ ลูกงามนะคะ ใส่ได้ผลดีเกินคาดนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมักพริก ซึ่งมีอยู่ต้นเดียวนะคะหมักพริกแม่จอยอยู่ต้นเดียว อันนี้เป็นต้นพริกที่แม่จอยใช้พ่นนะคะ กับพ่นเนี่ยพอมันเริ่มเป็นดอกแบบนี้นี่เห็นบ่คะเป็นดอกแบบนี้เราก็เริ่มพ่นเลยอาทิตย์ละครั้งนะคะ นี่เห็นบ่มันสิติดให้เฮา ทุกเม็ดเลยนะคะบ่มีหล่น เห็นบ่พริกเฮาบ่มีเน่าพร้อมนะคะนี่ เห็นบ่คะมันสิติดมันสิเฮ็ดให้ดกพวกพืชพันธุ์ของเฮาทุกอย่างที่เฮาปลูกมันสิดกนะคะ แล้วก็บ่มีเน่าพร้อมนี่เนาะเห็นบ่คะ ดกแฮงนี่ อันนี้เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะแม่จอยกำลังสีเก็บสายพันธุ์ไว้เพาะ นี่เนาะนะคะสำหรับวันนี้เอามาฝากไว้สำนี้ก่อนนะคะใครที่สอบถามเข้ามาว่าไม่เห็นแบบใดมันคือดกมันคืองามมันคือติดผลอุ้ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกอย่างนึงเหลือมักซิดานะคะ หรือมักฝรั่งเนาะ นี่ เห็นไหมคะอันนี้กิมจูนะคะ ค่ะดกติดเห็นว่ามันสิติดแบบทุกอย่างทุกนั้นเลยเนี่ยเห็นบ่คะเนี่ยออกมาเท่าใดติดหมดเนี่ยบ่ว่า จนได้เด็ดทิ้งเพราะมันดกแหงนะคะ นี่ มันสิติดหมดเลยนะคะ บ่นะคะสำหรับคลิปนี้แม่จอยก็เอามาฝากไว้ส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามที่เข้ามารับชมเนาะแล้วก็เป็น FC นำกันมาอยู่ตลอดนะคะ ทักถามเข้ามานะคะเนาะสำหรับวันนี้แม่จอยเอามาแชร์ให้ส่ำนี้เนาะไผ ปลูกแล้วมันบ่ดกมันบ่งามนะคะก็ลองเบิ่งลองสั่งมาใช้เบิ่งเนาะ250 บาทใช้ได้โดนค่ะ ใช้หน่อยๆไม่ได้ใช้หลายเนาะนะคะ วิธีใช้อยู่ข้างขวดเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ